การ
มุดมาที่เนี่ยมุด
ก็อยู่ท้ายแบบ
ฮะ
เก็บบรรยากาศ สายมุด
มุดกอไผ่นะครับ
บ่ายเบ็ดแม่ด่าให้หวาน
<laughs> ไปแท่งตาเจ้าขึ้นเนี่ย ครับผมวันนี้เราก็มาลงเรือนะครับ ก็มาตกกระสูบนะครับผม ทางออกแหมคือปวดโพดแท้
ให้กุญแจเรือ
เจ้าอยู่กลางก่อนบัดไปตีหอดไม้ก็จะเกิดเป็นหน่ะ มันมาถึงนะ
เนี่ยทางเรือของแท้
ราคาเรือน่ะเนาะ
เบิ่งหญ้าก็รู้แล้วเนี่ย
เป็นตันอีกแล้วล่ะ
กระสูบตัวนี้ กัดไหมโอ้ยบ่หอดซ้ำเนาะ ปลาสูดปลาสูดปลาภาษา
ว่าอยู่เสียงขึ้นคือประสูติใช่ปะ
แม่นมันมีอยู่อันตัวนึง
ตุ่มตุ่ม
โอ้ยโดน
โดนแล้วครับ
แล้วครับ
โอ้
โดนแล้วครับ
มีบ่น้อยมีบ่
ใส่ไหนอะนะ
มีบ่มีบ่ใช้ทางไหน
นี่ตีไปเลย โดนแล้วครับกระสูบจุดครับ
ไหนใหญ่นะ
โอ้ยกระสูบขีดกระสูบขีด
ว่าอยู่มันขึ้นเป็นนั่น
กระสูบขีดนะครับ
ขึ้นเป็นฝูงแล้วภาษาวะ
กระสูบขีดกระสูบขีดโดนเฉยเลย
ลงแล้วมือนั้นมาขึ้นห่างอยู่
สูบขีดนะครับ โอ้มันค่ายปลาน้อยออกคุณนะโอ้ยชิรุดแล้วชิรุดแล้ว
ลุดลุดลุด
คือบ่ยกสั่น
โอ้มันแห้ง
ซึ่งมีเขาเอิ้นกระสูบขีดป่ะ
สูบขีดกระสูบขีด
ภาษาแล้ว
ภาษาบ่มีอันนั้นบ่หรอ
โอ้ตีข้าง
หนี
ตีท่านเสือเนาะเจ้า
อุ้ย
ตัวซ้ำประสูติผู้โอ๋ไงกันเว้ย
กระซัง
ไหนเจ้าใส่ว่าจะบ่มีปกระสูบขีด ฮะ ใส่ว่าบ่มีน่ะ
โดนเฉยเลยครับ อึ๊บ
ได้คลิปป่ะ
ก็เปิดกล้องอยู่นะ
บ้า
<laughs> บอกแล้วกล้องผมไม่เคยปิด อุ้ยหลุดพอดีนะครับ หลุดพอดีเลยนี่ครับกระสูบขีด ตันเดี่ยวนะครับ
ไม่ค่อยจะมีใครได้นะ
นั่งอยู่บนแพมันขึ้นพอดีนะครับ
เล็กเนาะ
โดนเลย
ผมได้รอบนั้น โลครึ่งพอดีป่ะ บายุเสียงปุ๊บ
อยู่ก่อนนี่
โอ้โดนแล้วนะครับ โอ้ยสวยๆนะครับสวยนะครับ นั่นพายเรือเห็นไหม แหงานประมาณเด่น พายเรือถอยไปหาปลาให้แม่นี่ตัวใหญ่เด้ผมเบิ่งน้ำหางว่าเป็น3 โลบุบอุ้ยเบียกออกเลยนะครับ
พายไปเส
พายไปปลาเร็วบุบ ใช้ใหญ่ใช้ใหญ่
เบ็ดดวงเดียว
อยู่ดีดอก
จานโอโดนแล้ว ใส่อยู่ใส่
นี่หัวเนี้ยหันหัวเนี้ย
เดี๋ยวกำลังขี่วนไป
ให้เอาปลาขึ้นก้อนจะฟังว่าพาย ต้องให้เครดิตแต่นุ่มด้วยดิพายอ้อมอยู่
แต่ยังใครอยู่ทางใต้อยู่เลยเนาะ
ช่วยแม่สร้างเจ้า
อืม
ที่ใส่อยู่นี่
นี่เสือกนี่
อันนี้อยู่ก่ออันนี้เข้าไปหาเลยปลาจะเลี้ยนออกคนนี้หนุ่ม
นี่ไหม
นี่นะเพิ่ง
มันหลุดแล้วบ่ขึ้นนิ่งแล้ว
อยู่หัวเนี้ยแล้ว
อย่าว่า
ว้าดีดีดีของอยู่ดี
ยังดิ้นอยู่นะครับ
โอ้โหโอ้โห
มัน
โอ้โหใหญ่ใหญ่ใหญ่
ประโดบ่นี่
ตัวนี้ใหญ่นะ
คิปเปอร์อยู่ไส
ดูดอก โอ้ย
โอ้โคตรใหญ่เลย งัดมางัดมา
เจ้าน่ะคนละอย่างเลยนะ
เรียบร้อยครับโอ้ยอ้วนตับ อ้วนตับเลยนะครับตัวนี้
โอ้โห
อ้วนตับเลย
คนนั้นนี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้
นี่จานโอครับ
ย
ยอด
โดนอีกแล้ว
โอ้ยไซส์นี้ครับ ปาด
โลบ่
บักนี่แหละไล่สวบปะน้อยอยู่นี่
สูสีนะน่าจะมี
เห็นมันไล่คอยได้ตีนะมันไล่อันนี้ไล่สอง
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
8 ขีดนะอาจารย์
ตาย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 
มันจะไก่นี่นะ
โอ้ยโอ้ย
ปัดขึ้นเนี่ยคู่
เนี่ยมันบอกอยู่
พี่ตาครับพี่
ตักออกไปข้างนอกคุณแม่
พี่นะ
ล้ม
พี่นะตาครับพี่นะ ล้มจมลงเลยอย่าไปจมลงเลยปะนั่น อุ้ยปลาตัวเดียวต้องยากเลย
โอ้ย โอ้ขามเดียววันที่นี่
มากิบเปิดมา
จุ่มอ้อมจุ่มอ้อม
กิบเปิด
จุ่มอ้อมจุ่มอ้อมหัวเรือ จุ่มอ้อมหัวเรือคุณแม่
โค้ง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 
พอแล้ว
โอ้บ่ออก โอ้ติดคางติดคาง ติดคาง
โอ้ยใส่บักเอฟขึ้นกันแล้ววะ
ติดปีกหู
ลุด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 เลยนะคิปเปอร์ยุตินะ
ระวังปวกมันหลุดเด้อปวกมันอยากหลวม
ฮะ
ปวกหลวม
ใส่บักเอฟเหมือนกันโอ้
โอ้ย
ไผบ้าไผละบัน
ก็มันหนีบบ่ได้แล้วเว้ย
หลวม
หลุดเถอะเนาะ
โอ้ยบ่ถนัดชิปเปอร์อันนี้เด้
โอ้ทางมือขนาดเนาะเหยื่อ50 บาท ดิโมอีกแล้วเหยื่อ50 บาท
โอ้ ยอย่ามาพูดให้ผมนะครับ
เอาได้กันทั่วหน้า
ไซส์นี้ครับ น่าจะประมาณ
6-7 ขีด
7 ขีดนะครับผม
ซ้ำหมูข่อยเล่น
แสดงว่าปลาโลมันสิ
นี่ครับ
ใส่ได้
เทียบกับแขนนะครับ
ซ้ำหมูข่อยเล่นว่ะ
ศอกหนึ่งพอดีครับผมประมาณนี้
ปลาโลมันดีทันที ไอ้ตาเอาเป็น
ตืบๆเลยครับนะ
แค่นี้ละครนี้นี่ก็ทีกันไป